ลมเว้ยเว้ยอยู่ลกม้อยขึ้นหอดผู้บ่าว อากาศหนาวแห้ง สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่กำลังติดตามแม่ฮับส้มส่องสาวนิมอยู่ตอนนี้ สบายดีตอนสายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนสายๆมื้อนี้กาสาวนิมกาได้ออกมาทงไห้ทงนาพี่ละทุกคนเลยมื้อนี้ออกมาหน้านะมาหน้าสวรรตาทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะมาโซนสวรรตาออกไปหาคุดกระปูหน้าทุกคน มามื้อนี้กะเซียน ชวนบ่ดำมานำทุกคนเอ้ย มาโซนสวรรตาอยู่พี่แหละทุกคนเอ้ยอยู่แต่หน้าสวรรตาพี่นะ เฮาสิพาเดี๋ยวไปหาคุดกระปูหน้าทุกคนเลยแต่บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ก็ไปติดตามรับชมมึงนำเดียวทุกคน ว่าสาวนิมสิมานหรืออีหมานมื้อนี้นะเนาะนี่อุปกรณ์เฮาก็มีคุแล้วก็เสมทุกคนคุก็เอาสองอันเพราะว่าคุบ่ดำแน่ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปหาคุดกระปูก่อนทุกคนบัดนี้นะแดดร้อนมาก นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิไปหาคุดกระปูทุกคนเอ้ยนี่สวรรตาสบายดีจ้า
สบายดี
เป็นเลิศซองเจ้านะ คืออย่าลงคลิปละ
ส่องก็ มีได้ถ่ายลงเถิงแล้วเพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหา
โทรศัพท์เพิ่นแบบเฮาแล้วก็มันเด้งอ้อ
เฮาแล้วก็มาเด็กออกมานั่นถ่ายบ่ได้นะ ฮะ
ปะ
อยู่ตู้
ส่องสาวันตาสาวันตาเพิ่นก็เฮ็ดส่องทุกคน แต่ว่าอัน โทรศัพท์มีปัญหาแล้วก็เลยหยุดถ่ายคลิป เนี่ยมันนี้ก็สิไปหาลองถ่ายลองเบิ่งเพิ่นว่านะ เดี๋ยวนั่นเลยก็เฮาไปติดตามส่องเพิ่นเด้อทุกคนนี่เลยว่าซื้อซองนะ
วันตาสาวลาว
มันตาสาวลาว ปะ บ่ดำไปก่อนแล้วทุกคนเลย
ไปที่เลิกกับเพิ่นน่ะได้ความรู้
<laughs> ไปหา ขุดกระปูมาเลิกกับเพิ่นน่ะได้หลายก็มู่ สมควรยังไม่ทันไปเพิ่นน่ะออกก่อนเลย เห็นหูกระปูทุกคนเอ้ย ขุดลงไปแล้วโอ้ มันมาดำนะคุงนะ สบายดีจ้า
สบายดี
โอ้คุงนะทุกคนเลยนี่กระปูนะโตซำนี้นะพอดีแซ่บ
อ้อยมีแฮงเด้
<laughs> เดี๋ยวขุดมันก่อน
หูโลดได้เล็ก
โอ้
โลดได้เล็กเป็ดอยู่
เป็นตะเลิกทุกคนได้หูนี้นะ ดำเอ้ย กับเสม คุงเลยทุกคนเลย ป้าตัวเลิกอะไรหูมันนะ <laughs> มือก็ขี้ตมทั้งหมดจกเอาเมื่อกี้ ตัวผู้ มาแล้วตัวนึง หูนี่เก่งคือหูกบนี่ทุกคนเดี๋ยวคุดเบิ้ง
ยัง
คุดเบิ้งก่อน ไม่ได้แง่บางอย่างนี่บีบีไม่แง่คุดอัน คุดเบิ้งอันนั้นสิคุดเบิ้งข้าวๆซื้อคุดผักอะ
เด้
หมานจังเลยเนาะ พ่อคุณ ลมวอยวอยยืนลกไม้หอดผู้บ่าว ตอนนี้ก็ ไม่มีค่ะ มันออกแล้ว
โอ้ยล็อกอะไร
กินมาหาอยู่ผมพูดแล้ว
โอ้โห นางวันตาไปหากินมะขามมาเห็นมะขามหวานซุกทุกคนเลย สาววันตาตุยลงมาเมื่อกี้นี้ ป้าลมมันนี่นะ ลมแห้งอะไรอร่อย กินมะขามหวานซุกก่อน
หวานอยู่เนาะ กาบ
เป็นมะขามกาก
เดี๋ยวมันอย่างนี้
เฮ้ยอมอยู่ ไหลคุบเขต บ่ดำในเขตที่หน้าทุกคนละ
กินเยอะจ้า
<laughs> ไหลคุบเขตกินในไทยน้ำกับบิทัน
แล้วมันพูดรู้เลยว่า
ว้าว หูอะไรเนี่ย ใครมันเลิกจัง โมแมนดอกไอ้คุงเด้คุงเด้ นี่แกลกดูได้บัดคุงนะ ปูหน้า ปูหน้าพาเพิ่น คุงแล้วจ้า คุงแล้วทุกคนเลย ตัวเยอะอะไรตัวนี้นะ หนามเกาะผม แทนแทนแทนตัวใหญ่ พ่อสอนกบแน่นอน บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนา ลมแล้วก็ อากาศก็หนาว แต่ว่ามีแสงแดดก็เลยไม่ค่อยหนาวไปเลย มื้ออื่นแห้งสิหนาวก็นี่ขอจะออก โอ้โหหูกระปูเยอะจัง กระปูกระปึ้ง เดี๋ยวมาหาเลาะคุดทางเทิงพี่ละ
ได้กบจุมือผม เพื่อคุดเต้ากับคุด
อะไร ได้กบเซเป็ดเขาเอา
เป็ดกับเพื่อพี่ฮับปะนะ <laughs> เพื่อกับพี่เอา
พวกเราได้กบนะเล้งเป็ด
เพื่อกับพี่เอานะ
เซเป็ดตัวหนึ่ง
เออนะ บีว่าดูบีมี
ขุงล่ะ <laughs> กบกามบ่
กบกามแล้วขันงดเง็ดนะคือกบมันละงดละเง็ดก็ได้
หูกระปูก็เอาแต่มันจะไปได้ จนในถึงดำเสมเขาเป็นแม่หางเลย
เจ้าแม่ห้างเก๋
นั่นตาย
เก๋เอาของเห็นว่าได้กระปูน้อยคงแล้วป้าช่วยกบกามมักไง
กบกามกบหลังแข็งบ่
กบกามกบกาม
กบหลังแข็ง ว้าว
กบกามพี่น้องเออตะพูมันแต่ตะพู
กบหลังแข็ง
มัน คุดใส่หูนะตัวแม่ตัวนึง คุณน่ะก้อนนี่เสือ
ปลาน้ำแห้งบ่ดำ
น้ำแห้งเสือ
น่ะเอาลงหน่อยนึง
อีแต่ได้สิ
โอ้โห
ได้สี่โต
ปลาเพิ่นนะ
โอเค มีตัวอีแต่นะจ๊ะ
โอ้โห5 โต
ห้าตัวบ่
ปลาเข่ง
นับเป็น
ปิ้งยำนี้แห้งติ๊กแซ่บแซ่บ นะมึงได้5 โตนะมาคนนี้ก็เห็นผักขี้ส้มขี้ขมทุกคนเลยงามมาแท้เอาว่าเพราะว่าบ่อนนี้นะทุกคนดินซุ่มแล้วกันนะ แบบงามบ่แล้วแล้วก็ผักนี่นะ นี่แต่สะอ่อนมัน นี่นะ โอ้โหโจ๊ะๆใหญ่ๆทั้งหมดทุกคนเลยเห็นอะไรที่มันกินได้ก็เก็บเอามือนะ
ไปหาอยู่หากิน
โอ้โหแต่สะอ่อนดำ ดู ใหญ่โจ๊ะ ผักขี้ส้มนี่กระติก
ก็รับเทียนตามตาเขาดอกมา
ของ แดงเดี๋ยวนี้มือก็เลย มันจะเลิกติดตาภาพจอไม้เลิกกู
ฮัลโหล สบายดี
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โอ้ตายตาย โอ้ย สัมผัสอะไรตรงนี้กับเป็นตันเลย
คุณได้กระปูเยอะไหมคะ หาเก็บผักนี่ เป็นแต่เอาเด้อบักดำ โอ้ยพอดีไปแต่เอาเลย กู
ดูสิ
ทางอีคนตามมานังอีคนตามมานังมาลุก พอดีเขาเอง ควายกับยามนี้นะคะเจ้าปล่อยแล้วได้ทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าก็เลี้ยวเข้าเลี้ยวน้ำหมดแล้วเนาะ ปล่อยสัมมละเลย น่ะทุกคนเลยนอกจากผักขี้ส้มขี้ขมแล้วก็ผักแหวนกระบากงามๆนึง ยามแล้งน่ะมันมีค่อยมีทุกคนอันผักแหวนนี่นะ แต่ว่าหน้าสวรรค์ตาเพิ่นน่ะมีทุกคนน่ะงามอะไร มีแต่ยอดใหญ่ๆทางนั้นแห้งเต็ก แหวนทั้งหมดอันเขียวๆนะ กินกับแกงหน่อไม้ แซ่บได้ ความฝันหวานชื่น แต่เดี๋ยวนี้ขมขื่น ความหวานความซื่น
เอาเนี่ย
เอาจกจก
บ่ได้
บ่ดำ จกเลยแม่บ่ดำ
บ่เจ้าอย่าบ่ได้
บางทีมันมีกบดิ
ยกเอาแม่แต้นนี่ดูครับแม่
มันขุดคุ้งแล้ว
ตอนนี้มูนี่
บ่อยู่ขุดหูนี่
นิ่ม
เฮ้อ อะไรฮะ อะไรวะ หอยเออเป็นแต่ยโคหอยอะไรเนาะ โคได้อยู่บ่มึงเคยโคบ่หอยนะ
นี่คือห้อง
กูก็ไม่เคยโค
นี่โคน
เห็นก็โคนะได้นะ
เขาว่าโคนนะแบบเฮาบิต้องมัน ไปเชฟก็ได้แกงลูก
ว้าเปิดสิคุ้งกันทุกคนเอ้ย พอแห้งเลิกเอาแท้เอาว่า โอ้ โอ้ขี้ตมถึงมาเซอร์นี่แห้งกะติ ขี้ตม ตปูอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน
แล้วก็โหยใส่พุทธ ว่าน่ะไปหาคุณคุณเลยโหยใส่นะตั้งอยู่เหนือ
ยาแล้วก็มึงเงินเพิ่นเอากระถางมาเลย มันห้องเคอแล้วก็ ไปทุบทิม อันบล็อกน้ำกระตุกนี่
เป็นตัวอ้อหลีหน่อไม้ทางหลังนี่นะเพราะว่ามันเข้าห้อยทุกคนแล้วก็ มันซุ้มนะ พระเจ้าน่าจะหาตลอด ถ้าเฮากินตลอดกะหน่อไม้กะสิอ่อนได้ทุกคนเลย
คนนี้จะกลายคือหูนี่มันหูปูนะ
จักแลไปได้บ้างนั้น ไก่มาเลย หมดนี้ก็สองหูพอได้นี่คือเดียวนี่ แต่เป็นตะเลิกอันแท้เอาว่า ไข่แต่ดินมันอ่อน ดินมีอ่อนนะคุดกระบีคุ้ง
ว่าเป็นเบ้าบ่ครบแล้วอ๋อเลย
ปลาที่เป็นตลาดเลยเนาะ
เธอนี่น่าจะบีมีคนได้กบดอก
ปลาธรรมชาติแถวนี้นะ
น่าจะบ่มีคนมานกบดอกมาหานี้นะ
ได้
ประมาท
เดี๋ยวว่าเอาดิสักสี่ได้
ถ้าเราพูดคือ
อ่านได้วะ จะอ่านได้เหรอ
คุณเคยได้อยู่หลังพี่ได้
แม่นบ่
รู้สึกข้ามเอาไหม
อือหือ โอ้โห ดินมันเหนียวทุกคนเอ้ย ลึกกว่าโคตรคุดเนี้ย กับเสมกับมันมีเป็นใจปะ
ของหน้าตามีเด้
คุงแล้ว
เป็นกำงามเฮ็ดเฮ็ดทกนะ น่าจะได้ไหมจะได้ดีไหมจะได้จะได้หน้าเฮ็ดเฮ็ด
เอ้าคุงแล้ว คุงแล้ว
เมื่อเรื่องนี้หรือเรื่องนี้นะ
โอ้โหซับมัน ซับมันทุกคน โอ้ ตัวแม่ละ เอาทุกคน ตอนนี้ซุมเฮากะอยากขุดกะปูแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้กะเทงแล้วทุกคนเอ้ย พาเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวซุมข้อยกะสิได้เมือก่อน ขุดกะปูมื้อนี้กะได้หลายเติบทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปเยี่ยมอันบ่ดำก่อน โอ้โห จนได้เต็มคุ อันสนิมมันไม่ได้ครึ่งนึง อันบ่ดำฉันทุกคน <laughs> เนี่ยอันบ่ดำนะ สาวอันตาเพิ่นนะปลูกเคิงอยู่แต่พูดทุกคนเอ้ย ไปเดินขึ้นมา มึง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วได้ทุกคน บ่ดำกะเพิ่นสิเสิร์ชถุงยางเอาทุกคนนะ กะปูก็เพราะว่าเพิ่นเอาคุเฮือนสาวนิ่มนะไปเสิร์ชกะปูนะ มาฮอดแล้วก็สิได้เทาะออก อ่ะ อ๋อ ทุกคน <laughs> เต็มถุงเลย ตัดไปแล้ว ถุงบางใหญ่นึงเต็ม <laughs> มันก็มีเสื้อถุงแทงนะก่อน
เขตนี้ก่อนเอาแม่ปาร์ตี้กิน
บ่ได้
เอาแม่เขต เอาแม่เขตนี่นะมึงไม่จะได้
บ่เพราะเต็มถุงบางใหญ่ทุกคนเลย
กูได้เขตสองตัวนะ
ในห่อนบ่ดำ50มึงวะนี่
เป็นไง มันนับไง
เดี๋ยวหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้นะ
20 บาท
สิมาแสกระปูไว้ก่อนทุกคนเลยเพราะมันมีแต่ขี้ตมนะ เดี๋ยวแสให้ขี้ตมออกก่อน จังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน ตอนนี้กะสนิมก็ได้แสกระปูแล้วแล้วทุกคนนี่ขี้ตมกะออกหมดแล้วนะ เดี๋ยวสิมาแกงบัดนี้นะทุกคนเอ้ยกระปูก็ได้บ้าหลายๆนึงแหละนี่ แต่กระปูหน้ายามนี้นะมันได้ทุกคน นี่ คือกระปูกะสิไม่ได้แกงหมดทุกคนนะเพราะว่ามันหลายคนนะยันกินนี่หมด มาเป็นขโยงเลย ปูนิบอิปปิอิปปิ เดี๋ยวสิขังไว้เสื้อคองนี่ล่ะ สิแกงเอาจิกหน่อย โอ้โห หลังจากที่ล้างกระปูแล้วแล้วก็สิมาตำข้าวเบอร์ซะนะทุกคน ตำข้าวเบอร์ให้มันเละก่อนนะ ตำข้าวเบอร์เละแล้วทุกคนตำมะเขือเซอร์ ตำมะเขือเละแล้วทุกคนสิมาก้อยน้ำ มะเขือกับข้าวเบอร์สิตำเข้ากันเลยทุกคน ก้อยน้ำแล้วแล้วทุกคน สิมาปรุงเครื่องนะ เสิร์ฟแป้งโน่แล้วก็น้ำปลาแดะ ปรุงเครื่องแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวไปแกงก่อนวันนี้นะ หนาว เดี๋ยวท่าเฮินแกงฟดผู้คนจังเสิร์ฟผักนะเพราะว่ายำเปื่อยนะ หนาวอะไรมื้อนี้นะ จากองศาวะ10 ปลายองศา มื้อเช้านี้16องศาทุกคนเลยแต่ว่าบิฮูว่าตอนนี้จากองศา อากาศหนาวแห้ง หนาวหนาวหนาว แต่ใจฉัน นั้นยังสร้างเธอสิ เดี๋ยวมาเบิ่งหม้อห้าวทุกคน นี่พดแล้วนะ เดี๋ยวสิเสิร์ฟผักก่อนทุกคนเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้สิแกงกระปูนาเสิร์ฟผักขี้ส้ม ผักเฮาก็บ่หลายนึง ผักขี้ส้มขี้ขม หลายพวกกับพี่จัก พอดีน้ำพอดีต้นอะไร ผักกะ เริ่มสุกแล้วทุกคนเอ้ยเฮ็ดเปื่อยหลายก็ดีแซ่บ เดี๋ยวซิมมันก่อน แซ่บ โอเค เดี๋ยวปรุงก่อนนะ ทันเด้ ตอนนี้แกงกะปูเฮากะสุกแล้วทุกคน เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยก่อนนะ
ยังอายบ่ยังอาย
ฮะ
ทำไมยังอายกู
แกงกะปูนาใส่ผักขี้ส้ม
อีหุ่มเพื่อนไม่เอง
นี่ทุกคน ตอนนี้แนวอยู่แนวกินแลงเฮาก็แล้วแล้วนะ ก็สิมีประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย แกงกะปูนา เสิร์นผักขี้ส้มแล้วก็เน้นมะเขือ
พักก็ ทำไมเลย
ไอ้เฮา ฮัดดูผักในล้างสามนั้นบ่
งามนะคะ มาไอ้น้องปูนะ อะไรอ่ะ มา มันนะ ไข่นะ คือไงก่อน
มันนะ เอาทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่คลิปหน้า ก่อนสิปิดคลิปก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิ้ม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย